ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมอีดูน่านะ เนิ่นนานนะคะ เกมนี้เราไม่ได้มาเลยนะคะ เราจะเปิดประเดิมเดือนแห่งความรักนะคะ ด้วยการสุ่มกาชาค่ะ เกลียดเสียงตัวเองมากเลยอ่ะ เราจะมาสุ่มกาชากันนะคะ กาชาด้วย เทพมังกร ซึ่ง ฉันอยากได้ตาเขาอะเธอ คือตาเขามันเหมือนมัดคอตเรามากเลยอะข้างหนึ่งเป็นสีเขียว ข้างหนึ่งเป็นสีแดงไง คือไม่อยากได้อะไรเลย ขอแค่ตาก็พอ ได้หรือไม่ ได้หรือไม่นะคะ อยากได้ตา จริงๆ คือถ้าให้ซื้อแยกก็จะซื้อแยกแค่ตาเนี่ยแหละจ้า มันจะได้ไหมเหอะ ขอให้ได้เถอะเพียง นะ ตาสวยนะเธอสวยทั้งสองเลย ดูดิ โทนสีที่ชอบทั้งหมดเลยอะ ไป เริ่ม มันมีให้ไหมเนี่ย Oh my god ตายแล้ว ตายแล้ว อีกรอบนึง มันชุดมาทำไมอยากได้ตา โอ้สิ่งที่อยากได้ไม่ได้แย่อะไรวะ ขอตาได้ไหมอ่ะ อยากได้ตา หนูอยากได้ตาฮะ โอ้ย ตาของผม แล้วสิ่งที่เราอยากได้มันไม่ได้ไง คิดว่ายอมเหรอ ไม่ยอม <laughs> สุ่ม10 ครั้งอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วค่อยสุ่มทีละครั้ง ไม่ได้ดูตามันจะไปเนี่ย คนโลกล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ว่าเราได้มาตั้งนานแล้วเหรอ ไม่ได้สุ่มกาชา นานจนลืมว่าหน้าตามันอยู่ข้างล่างเว้ย อยากจะกิน What the fuck กลับไปที่เกมแป๊บ ไม่ได้หลายอันแน่แล้วเลยอ่ะ ชีวิตกู ไม่นะ ลืมดูเลยอ่ะเธอ เอามาดูมาดูมาดู ตาใช่ไหมมันต้องเป็นการแสดงสีหน้าใช่ปะ อยู่ใส่เนาะมานี่เนาะเยอะเหลือเกิน อันนี้อะไรอ่ะ ไม่เกี่ยวอันเนี้ย ไม่ใช่อันเนี้ย มันก็น่ารักดีนะอันเก่าปะเนี่ย ยาย้อมอันนี้ยาย้อม เฮ้ยค่ะจอดกะ ว้าว นี่อันนี้ปะ <laughs> ดูหน้าทำหน้า ทำหน้าอ่อน ตัวนี้ก็น่ารัก ได้ด้วย ได้มาสองอัน <laughs> กูตอบแต่ไม่ได้เยอะแยะ ตอบไม่ได้มาตั้งเยอะแยะ ไม่เข้าใจ ทรงผมอันนี้ทรงผม ตัว อะไรครับเนี่ย อันนี้ก็น่ารักอยู่นะ จุมุจิมีมาก ก็อยากจะเก๊ก็ได้มาทั้งสองอันเนี่ยก็ใส่ตัวผู้ชายผู้หญิงไปเลยใจเย็นเด้อ ไม่น่ารักนะนี่เห็นไหม mission complete ละไม่รู้ complete ตั้งแต่ตอนไหนละไม่รู้ตัวละ ใช้เลยละกันนะคะ ไหนดูสินอน อ่ะ คือแล้วล่ะคือแล้วล่ะเหลือแค่สีผมกับมัดจุกใช่ไหม <sighs> อ๋อชุดด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ได้มา2ชุดใช่ปะ เธอทำไมไม่อ่านให้ละเอียดล่ะเนี่ย โอ้โหอันนี้อะไรไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวมันอยู่ตรงไหนอะสายสัมพันธ์สูงตุ๊ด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 อันนี้ใช่ไหม เนี่ยเยอะแยะเยอะมาก อันเนี้ย อุ้ยสีดำเท่ว่ะ สีดำมันเท่ ใช่ไหม ใช่ <laughs> เฮ้อเฮ้อเฮ้อชุดใหม่ <laughs> น้ำตากูจะไหล ได้ตั้งนานแล้วก็ถือว่าเอามาใส่ตัวผู้ชายกับผู้หญิงแล้วกันเนาะ อันนี้บอ อ๋อเขามีเขาด้วย เธอมีเขาแล้วเรามีใครนี่ไงชุด มีชุดนี้กับชุดนี้บอ อุ้ยสีดำสวยว่ะ มีสีดำกับสีฟ้าที่ได้มา และอันนี้คืออะไร เขา <laughs> เขาอีกแล้ว เรือ หางมังกรรัตติกาลกับเทพมังกรรัตติกาลเอาอะไรอ่ะ สีฟ้าเรามีแล้วนะชุดนั้นเอาสีนี้แล้วกันสีดำนะคะ แล้วก็เอาเขาออกมาด้วยไหมใส่ครบๆจากที่มีหูเราก็จะมีเขาแล้วนะคะทุกคน โอ้ยเนาะชีวิต แล้วก็มีอะไรอย่างหนึ่งอะไอที่มันเป็นดาบๆอะดาบได้โคตรเยอะเลย อยู่ไหนวะ ดาบต่อ ไม่ใช่ ของมันเยอะซะต้นแบบว่า อะไร ย้อมผมไม่เอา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  อยู่ข้างบนไหมนะ เอาที่บอก นี่ไง ได้มาอย่างเยอะเลยแม่เอาไปทำอะไรเยอะแยะอะครับ นี่เขา โรคภาษาราชการเอาไว้สีนั้นก็พอเนาะเปิดแค่นั้นแหละเปิดเยอะไม่ได้กระเป๋าเต็ม ว่าอยากหัวตัวเองได้ปะ เฮ้ยขัดใจจริง อุปกรณ์เสริม อ่ะ แล้วก็ อันนี้คืออะไรอ๋อชุดที่เราใส่ก่อนหน้านี้ มีแต่ชุดแบบแนวกิมิโนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยเนียวนะเนียวต้องบอกว่าเนียว เอ้ย เออเซ็กซี่จัด ทำไมดูใส่เป็นสีดำแล้วลูกเอาเขามาแทนไหมเอาเขามา ไหนๆก็ไหนไหลละ เขามา เขาอยู่ไหนนะ กูจะรั่วอันนี้บอกอันไหนว่าเขาอันนี้ปะ เออใช่ มันจะเต็มแล้วนะกระเป๋าน่ะ เฮ้ยเขามีแง่งด้วยอ่ะ เออสมกันแล้วแหละผมชมพูเขาแง่งเฮ้ยสวยโว้ย เออได้ละ เฮ้ยมีหางด้วยปะเนี่ย ไม่มีหางไม่ใช่มีหาง เดี๋ยวจะบอกว่าเขา หางมาจากไหน หางมาจากไหน <laughs> มีหางมีหางมีเกล็ดด้วยเธอ ไม่รู้อะแต่สวยบ้า เออเกินคาดสิ่งที่เกินคาดและคาดเกิน โอเคนะคะทุกคนก็ หมดไปเท่าไหร่อ่ะ3 รอบอ่ะสุ่ม3 รอบอ่ะ น่าจะได้ตั้งแต่2 รอบแรกหรือเปล่าหรือมันไม่ก็อาจจะได้ตั้งแต่รอบแรกแล้วนะคะหน้าตาเราไม่ได้เลื่อนลงมาข้างล่างเราคิดว่าข้างล่างมันมีแต่สมุดลืมไปว่าพวกหน้าตาหรือว่าอะไรพวกนี้มันอยู่ข้างล่าง หรือว่ามันจะเป็น rare item ไงไม่ใช่ ไอ้เถอะเอ้ยแต่ก็โอเคแหละเออยินดีต้อนรับแห่งเดือนแห่งความรักนะคะสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมาบ่อยๆแหละมั้ง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะบ๊ายบายไปสุ่มก็ได้นะ